กุ้งควรกินสุกและเป็นกุ้งสดที่สุกไม่ใช่กุ้งสดที่ดิบๆก็ยังจะกิน อันนี้คุณเสี่ยงนะคะ แกะกุ้งยังไม่เป็นเลยคนสมัยนี้คุณกุ้งอ่ะมันมีกลีแหลมๆนะอีตรงนี้ตำอ่ะเห็นไหมดูเครื่องสิแล้วเวลาผัดจะผัดไปเลยไม่ต้องกลัวอุ้ยเดี๋ยวอย่าไปผัดนะเดี๋ยวเหม็นคาวจะบ้ารีบผัดสิกุ้งมันจะได้สุกทั่วๆ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทีพอต สนับสนุนโดยฟรุตตามิน่าของขวัญสำหรับคนที่คุณรัก
พอถึงเวลาจะกินเนาะก็ชอบถามกินอะไรดีอะกินอะไรดีอะสงสารจังเลยพวกแม่บ้านไปยืนอยู่กลางตลาดผัวกินอย่างลูกกินอย่างจะบ้าตายในที่สุดซื้อกับข้าวถุงแล้วก็มาเทต่างคนต่างกิน <laughs> ชีวิตฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนแม่บอกว่าจะกินกุ้งอะต้องนุ่งกระโจมอกแล้วก็ถือกระด้งถือสวิงไปลอยอยู่ในคลองหน้าบ้านแม่บอกว่ากุ้งฝอยเยอะบางทีก็ได้กุ้งแม่น้ำนะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เท่ากันตัวใหญ่ให้ตากับยายไว้ตัวเล็กๆแม่ฉันกินเองกุ้งตัวเล็กกุ้งตัวใหญ่ตอบยากมากถ้าถามว่าใครชนะจริงๆแล้วไม่มีใครแพ้แต่เมนูที่เหมาะต่างกันต่างหากจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ขอแค่สดก็อร่อยทุกคำก็สมัยก่อนเขาไม่มีเลี้ยงกุ้งคุณจะกินกุ้งอ่ะมันต้องจับกุ้งเองแต่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกุ้งคุณไปที่ตลาดเสียกุ้งขายเต็มไปหมด ตัวเท่าๆกันกี่ตัวโลเป็นกุ้งเลี้ยงกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำอีกแบบหนึ่งนะกุ้งทะเลก็อีกแบบหนึ่งนะกุ้งก้ามกรามก็อีกแบบหนึ่งนะกุ้งมีตั้งหลายแบบไม่รู้เอาอะไรเลี้ยงนะคุณนะแน่ใจนะว่ากุ้งกินแล้วกุ้งมันโตแต่เราเอามากินน่ะกุ้งที่เรากินจะปลอดภัยเปล่าใครรับผิดชอบก็ไม่รู้เพราะการเลี้ยงกุ้งเกษตรในระบบอุตสาหกรรมมันเป็นความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่ปลอดภัยหรือเปล่าใครรับรองล่ะคะโอกาสที่จะพาลูกเต้าไปนั่งกินกุ้งจับเองตามธรรมชาติพูดแล้วเหมือนเพ้อฝันชีวิตจริงมันคงไม่มีแต่ถ้าคุณยังอยู่ต่างจังหวัดคุณโชคดีจังค่ะ เดี๋ยวนี้ฮิตจังเลยเนาะกุ้งเต้นเอาที่ช้อนกระชอนช้อนปลาหางนกยูงเล็กๆตากเอาใส่กะละมังใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นบีบมะนาวเขย่าเขย่าเขย่าใส่ถ้วยโฟมแล้วก็กินกระโดดไปกระโดดมาไม่กลัวตายเลยเหรอกุ้งไม่สุกอะกินแบบนั้นน่ะก็พอๆกับใครก็ตามที่นิยมชมชอบการรับประทานกุ้งแช่น้ำปลาล้างไม่เป็นทำความสะอาดไม่ดีจริงเสี่ยงมากนะคุณแกะกุ้งยังไม่เป็นเลยคนสมัยนี้คุณกุ้งอ่ะมันมีกลีแหลมๆนะอีตรงนี้ ตำอ่ะติดเชื้อในกระแสเลือดนะเพื่อนฉันน่ะตุยก็แกะกุ้งไม่ดูตามาตาเรือแล้วตัวเองก็เป็นเบาหวานเป็นนู่นเป็นนี่เป็นยังไงชอบซื้อกุ้งไปที่ตลาดเขาก็บริการแกะหมดเอาหัวไหมเอาหางไหมเอาขาไว้ไหมกรีดหลังล้างทำความสะอาดเอาขี้กุ้งออกน้ำฉีดบริการขนาดนี้นะมันดูสะดวกใช่ไหมคุณถ้าคุณไม่เคยแกะกุ้งเองคุณจะไม่รู้หรอกว่ากุ้งสดเป็นแบบไหนกุ้งสดที่ยังดิ้นได้วิ่ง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 แกะยากนะแต่ถ้ากุ้งใกล้เน่าอ่ะจับหัวหัวก็หลุดจับเปลือกเปลือกก็ยุ่ยเหม็นคาวตัวก็ไม่ใสขาวๆขุ่นๆถ้าเกิดมาไม่เคยแกะกุ้งคุณรู้ได้ไงคะว่ากุ้งที่คุณกำลังจะเอามาทำอาหารให้ลูกเต้ากินนั้นสดหรือเปล่า กุ้งทะเลไม่ได้หากินง่ายๆในวันเก่าๆนะคุณเพราะว่าการขนส่งค่ะวันเก่าๆจับกุ้งได้แถวทางภาคใต้บ้างชายทะเลบ้างเขาก็เอาใส่ลังใส่น้ำแข็งกว่าจะมาถึงกรุงเทพมาแบ่งขายนี่ถ้าอยู่อีสานอยู่ภาคเหนืออ๋อไม่ต้องพูดค่ะของทะเลไปไม่ถึงทำไมคนต่างจังหวัดจำนวนหนึ่งถึงขาดไอโอดีนซึ่งมีมากในอาหารทะเลนั่นแหละของทะเลมันไปไม่ถึงกุ้งทะเลเนื้อแน่นแต่กลิ่นคาวแรงถ้าประกอบอาหารไม่เป็นหลายคนจะบอกว่าไม่อร่อยแต่ในความเป็นจริงถามเรานะกุ้งทะเลอร่อยที่สุด
เหมาะสุดคือกุ้งทอดกระเทียม สุกไว รสหวานกว่า เนื้อก็แน่นกว่า แล้วก็กรุบด้วย
โดยเฉพาะกุ้งลายเสือ พูดแล้วอยากกิน คนจำนวนหนึ่งก็ไม่รู้วิธีเก็บกุ้งเดี๋ยวนี้เอะอะก็ซื้อกุ้ง frozen คุณแน่ใจนะว่ามันแค่เย็นเท่านั้นนะก็ใส่อย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเพื่อไม่ให้มันยิ่งเย็นนานแล้วมันยิ่งแห้งไอ้เจ้าสารต่างๆที่ใส่ไปเพื่อให้กุ้งฉ่ำกุ้งเด้งกุ้งยังคงรักษาความสดนั้นคุณต้องล้างแล้วล้างอีกไหมคะก่อนที่จะเอามาประกอบอาหารนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุ้งเด้งตัวใสแจ้วออกมาจากตู้เย็นพร้อมกินโอ้เด้งขนาดนั้นใส่อะไรอ่ะคุณคิดเองเป็นนะคะว่าระหว่างกุ้งสดๆที่คุณแกะเองล้างทำความสะอาดกับกุ้ง frozen ที่แช่เก็บไว้ได้เป็นเดือนอันไหนจะปลอดภัยกับชีวิตของคุณและคนในครอบครัวคะเลือกได้เลือกสิคะ รากผักชีน้ำมัน ซอสมะเขือเทศซอสหอยน้ำตาลปี๊บนิดนึงซีอิ๊ว กุ้งกระเทียมตำรับนี้นี่เป็นเคล็ดลับนะใส่เนยสดนิดหนึ่งดูสีสันสิดูแพงเชียวมันเข้ากันเข้ากัน รากผักชีกระเทียมพริกไทยลูกผักชีคั่วโขลกแม่เราสอนไว้ไม่เหมือนคนอื่นนะแม่ฉันจะใส่กระเทียมเจียวลงไปในนี้นิดหนึ่งแล้วก็บี้ให้เข้ากัน ทำกับข้าวอร่อยอ่ะ น้ำมันหมูเดี๋ยววันไหนว่างนะฉันจะสอนวิธีเจียวน้ำมันหมู เดี๋ยวนี้อะไรก็น้ำมันพืชน้ำมันพืชเขาบอกน้ำมันพืชกินมากก็ไม่ใช่ดีนะคุณรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกแล้วก็ผัดไปก่อนใจเย็นๆวิหอมนะยังไม่ทันไรเลยหอมแล้วนะ แล้วก็เป็นคนที่แปลกมากทำกุ้งกระเทียมอ่ะฉันชอบใส่กระเทียมจีนนะแบบเนี้ย ลงไปปนด้วยอุ้ยหอม เนี่ยแค่นี้คลุกข้าวก็ไม่อยากจะบอกเลยว่าก็อร่อยแล้วยังไม่ทันจะใส่กุ้งเลย พอหอมได้ที่ฉันก็จะใส่กุ้งลงไปกุ้งอ่ะตัวมันใสทุกคนต้องรู้ แต่พอมันสุกอ่ะตัวมันจะเป็นสีส้มกุ้งมันต้องสดจริง เห็นไหม ดูเครื่องสิแล้วเวลาผัดจะผัดไปเลยไม่ต้องกลัวอุ้ยเดี๋ยวอย่าไปผัดนะเดี๋ยวเหม็นคาวจะบ้ารีบผัดสิกุ้งมันจะได้สุกทั่วๆผัดนานกุ้งก็กระด้างแข็งหมดกุ้งกระเทียมพริกไทยสูตรของเราอ่ะแม่จะใส่น้ำตาลปี๊บนิดหนึ่งเพราะรู้ว่าชอบแบบหวานๆน้ำปลาแม่ไม่ใช้แม่บอกต้องเป็นซีอิ๊วขาวนะลูกนะ ถึงแม้สมัยก่อนแม่บอกว่าแพงแพงแต่แม่ก็ซื้อนะ พวกซอสหอยพวกอะไรนิดๆเนี่ยแม่ฉันก็ใส่หน่อยนึง อันนี้ไปนอกเห็นเชฟที่ฮ่องกงก็ใส่ซอสมะเขือเทศนิดหนึ่ง ดูสีสันสิกุ้งกระเทียมของฉันน่ากินนะ ก็ให้แน่ใจนะว่ากุ้งสุกทุกตัวนะคะเราบอกแล้วเรากินกุ้งสุกเราไม่กินกุ้งแบบดิบๆนี่เป็นเคล็ดลับนะที่ฉันอยากจะบอก อาจจะดูเหมือนดัดจริตนะ พอจะยกขึ้นน่ะ ใส่เนยสดนิดนึงอุ้ยนัวเชียวกุ้งกระเทียมตำรับเนี้ยดูแพงเชียว เอาให้เนยละลายมันจะเป็น top note ขึ้นมาเจอกับลูกผักชีเจอกับอะไรต่อมีอะไร มันเข้ากันเข้ากัน เรามาใส่จานกันนะ ถ้าจะเสิร์ฟให้มันดูสวยงามออกทีวีก็ให้มันสวยหน่อย ตายแล้ว เดี๋ยวกล้องไหนคะ CU ใกล้ๆทำให้สวยที่สุดพอเห็นแล้วแบบจะต้องกินทันทีค่ะ วันนี้คุณมีจานที่เล่าให้ลูกๆฟังหรือยังคะ ถ้าไม่มีแล้วก็วันหนึ่งเมื่อคุณจากเขาไป เขาจะไม่มีเรื่องราวใดๆที่จะพูดเกี่ยวกับคุณเลย ทุกมื้อที่เขากินข้าวเขาจะไม่คิดถึงเรานะคะ เป็นไง ลักษณะของกุ้งกระเทียมที่ถูกต้อง สีแดงสด แสดงว่ากุ้งสด ถ้าหางดำๆเนื้อช้ำๆคือกุ้งไม่สด แล้วเวลาเอาช้อนกด ได้ยินเสียงไหม กุ้งกรอบกรอบเชียว เครื่องเทศคือเครื่องเทศผัดไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปเอากุ้งหมักกับเครื่องเทศไว้ก่อนในตู้เย็น1 คืนเพื่อให้เข้าเนื้อ บ้า กุ้งก็ต้องเนื้อเป็นกุ้งรสเป็นกุ้ง ไม่ใช่กุ้งรสเป็นเครื่องเทศ ไม่ใช่ นี่คือกุ้งกระเทียมสูตรฉันพอกระเทียมมันเริ่มสุกนะ เวลาเคี้ยวอ่ะมันจะมีความหวานมันจะไม่ใช่เผ็ด แล้วมันจะเกิดความรู้สึกอร่อยอร่อย ลองดูสิ 5-6 กลีบลงไปอ่ะโอ้โห ฟิน ไม่ต้องกินกับข้าวหรอก ถ้าได้เครื่องดื่มมีฟองนะฉันกำลังหมายถึงน้ำเก๊กฮวยก็ได้นะยะ ไม่ใช่เป็นอย่างอื่น วันนี้มีนะฉันอาจจะทำให้เธอกินก็ได้นะอร่อยนะ
โอ้ยอาจารย์ทำกุ้งแช่อร่อยนะ
อ่ะไปเราจะกินเลยใช่ไหม ยังไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วนะ เอาถาดที่สวยกว่านี้มาได้ไหมไม่เอาถาดพลาสติกสีแบบนี้แกะออกให้หมด
นะผมอยู่นี่ได้ไหมเอาฝั่งนี้ก่อน
เข้าซีนได้นะเข้าซีนได้เลยเราทีมงาน professional เราเป็นคนชอบเปรี้ยวก่อนจะรับประทานนะ สะใจเคยได้ยินคำพูดที่เขาบอกว่ารักกันเหมือนน้ำพริกถ้วยเก่าเคยได้ยินไหม ก็เพราะอีเตาถ่านที่ใช้กันไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เตรียมของให้ฉันจะดูสิลำบากมากก็อย่าไปย่างด้วยเตาถ่านในครกเนี่ยของแม่ฉันนะก็จะไม่ให้ใครเลยนะอันเนี้ยของเขาเองห้ามแย่งเป็นอันขาด ใส่ไปหน่อยนึงฉันเป็นคนชอบให้มันมีมะอึกเป็นชิ้นๆนะ เวลาทำกับข้าวอะทำน้ำพริก มะกรูดหยดสองหยดทำให้น้ำพริกกะปินี่กลิ่นจรุงขึ้นมาทันที